ต่อมาใบที่ สี่สิบห้า ใบที่ สี่สิบห้า อาบน้ำ สื่อถึงความ เย็น ความสบาย ผ่อนคลายนะ อยากจะปลดเปลื้องปัญหา อยากจะลบล้างอดีตสิ่งที่ทำให้ จิตใจบอบช้ำ รู้สึกไม่ดี ใดๆก็แล้วแต่นะ มองดูเป็นคนที่ รักความสะอาดนะ อาการอาบน้ำเนี่ย ขยัน รับผิดชอบ หากมีภาระหรืองานที่ต้องกระทำมักจะเป็นคนที่ทำจนเสร็จสิ้น นะ ไม่ชอบที่จะมาผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ชอบให้งานมาค้างคา มักจะรีบสะสางให้เรียบร้อยตามกำหนด แต่ในชีวิตเนี่ยก็จะมีบางเรื่องที่ ตบปากรับคำแล้วมันทำไม่ได้ ไม่ลุล่วง มันก็มีทำให้ตัวเองรู้สึก รู้สึกเฟล รู้สึกเสียใจ รู้สึก จะลืมเรื่องนั้นๆนะยาก ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่แบบ ฝังใจ เสียใจเจ็บใจนะ ก็จะลืมยากหน่อย ปกติแล้วการอาบน้ำเนี่ยเราจะหมายถึงการชำระล้างสิ่งสกปรก แล้วก็สิ่งเศร้าหมองต่างๆออกจากร่างกาย แต่ว่าหลังจากที่อาบน้ำแล้วเราจะมักจะรู้สึกสดชื่นใช่ไหมล่ะ สดชื่น เนื้อตัวสะอาดสบายตัว ในไพ่เนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์หัวใจที่โดนเข็มทิ่มเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการแบบอยากปลดเปลื้องสิ่งเศร้าหมองออกจากร่างกาย เป็นการกระทำด้วยตัวเอง หรืออาจจะหมายถึงการชำระสิ่งเศร้าหมองออกจากจิตใจก็ได้นะครับ หมายถึงการกระทำ กระทำด้วยตนเองนะ ตนเองในสถานที่ปกปิดมิดชิดในที่ที่มักจะ แคบๆไม่ได้กว้างนัก ไพ่เนี่ยจะเน้นไปถึงการชำระสิ่งที่ติดค้างคาในใจนะ เมื่อเป็นรอยสักเนี่ยมันก็บ่งบอกว่า บอกถึงบางสิ่งที่เรายินยอมทำให้เกิดขึ้นด้วยตัวเราเองนะยอมให้มันเกิดขึ้น แล้วก็คงล้างออกได้ยาก เนื่องด้วยมันเป็นรอยสักแล้วจะเอาน้ำล้างออกก็คงเป็นไปได้ยาก หรือเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ย ถึงแม้มันจะ ล้างออกไม่หมดหรือไม่ออกก็ตามเนี่ย มันก็ทำให้สบายใจขึ้นบ้าง เหมือนกับได้ ได้ชะล้างออกไปบ้าง ก็ยังดี หรือบางคนรู้สึกว่า เอ้ย ล้างขนาดนี้ละ พยายามทำใจ พยายามปลดปล่อย พยายามปลงขนาดนี้ละ แต่ก็ไม่ออก มันก็ยังติดอยู่ ยังรู้สึกหงุดหงิด ยังรำคาญคาใจอยู่ก็ได้ นะครับ ก็ด้วยความที่มันเป็น เอ่อ มันก็เหมือนเหมือนเปรียบเสมือนบาดแผลแหละ บาดแผลที่ฝังลึกมาตั้งแต่ในอดีต อาจจะเคยอกหักมา เคยติดคุก เคยล้มละลาย เคย โดนไล่ออก เคยเศร้าเสียใจจากการกระทำของคนอื่น พยายามจะแก้ไข บางทีอาจจะแปลต้องไปหาหมอนะ ต้องไปเยียวยา ต้องไปรักษาตัว หัวใจที่ถูกแทงเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาปิดบังซ่อนเร้นไว้ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาผมขึ้นเนี่ยก็คงไม่เห็น หรือว่าอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ถ้าไม่ใช่คนใกล้ชิดสนิทสนมหรือเอ่อ คนที่เขาอยากให้รู้ให้เห็นเนี่ยก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็น คนคนนี้อาจจะเป็นอาจจะมีโอกาสนะ มีความเป็นไปได้ที่จะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคที่เกี่ยวกับสภาวะทางจิตใจ โรคภาวะทางจิตใจที่เหมือนกับคนถูกทำร้าย ไม่ใช่ไปทำร้ายคนอื่นนะ เป็นคนที่ถูกกระทำ การงานอาจจะเป็นช่วงที่เยียวยาตัวเอง ทำให้ตัวเองดีขึ้น เข้มแข็งขึ้น ช่วงพักฟื้นตัวเอง อาจจะเจองานหนักมาเรื่องหนักๆมาเกี่ยวกับงาน การโดนด่าโดนตำหนิ โดนว่าในสิ่งหรือโดนใส่ร้ายในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ ดังนั้นก็อย่าไปกดดันอะไรมาก หรือ ไพ่เนี่ยอาจจะบอกให้ คุณเนี่ยทำตัวเองให้ดีขึ้นนะ ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ซะ เช่นไป ฝึกไปเรียนเพิ่ม ไปอยู่ใกล้คนที่มีทัศนคติที่ดี มีความคิดเป็นบวก เพื่อเพื่อเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองนะ ไปอยู่ใกล้คนที่เข้มแข็ง ไป ปฏิบัติธรรม ก็ได้ เพื่อให้ใจตัวเองเนี่ยเข้มแข็งขึ้น หน้าที่การงานเนี่ยก็ ตอนนี้ก็กำลังจะ ลบล้างชะล้างอดีตเก่าๆที่ไม่ดีกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นอยู่นะ ถ้าเป็นเรื่องของอะไร อะไรต่างๆอย่างอื่นก็เช่นความรักการงานหุ้นส่วนคุณอาจจะเคยมีบาดแผลในอดีตตอนนี้กำลังเยียวยาจิตใจอยู่ ถ้าเป็นบ้านช่องที่อยู่อาศัย ก็คือบ้านที่มีตำหนิ บ้านร้าวบ้านทรุดบ้านรั่วหรืออาจจะมีสิ่งที่มันพังหรือว่ามีข้าวของเสียหายหรือส่วนที่ เสียหายนี่มันเป็นส่วนหลักที่สำคัญ ดังนั้นก็ ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนไปซ่อมไปเช็คดูซะหน่อย ถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าคิดว่าเป็นสิ่งที่กำลังจะซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อเลย ดูก่อนตัดสินใจดีๆก่อนเช็คดีๆก่อน ประเมินดีๆว่ามัน จะมีผล ร้ายมากกว่าผลดีหรือไม่นะครับค่อยตัดสินใจเรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องของหัวใจการมีบาดแผลผ่าตัดหรือว่าโรคซึมเศร้า โรคเกี่ยวกับทางจิตอะไรทำนองนี้นะครับ